สวัสดีครับ ช่องเสี่ยปอพารวยจะพาไปวัดกุดแห่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเสี่ยปอพารวยด้วยนะครับ
มาอยู่พี่ก็บ่ได้อยู่ไกลเนาะปู่เนาะ
เอามันเป็นจังซี่ตัวอีพ่อชีพขาวเป็นคนนั่น แม่นเพิ่นก็ได้บอกก็บอกว่าเว้าออกมาจากใจของเฮาเด้อเด้อบอกคือจังเฮาเว้ากัน เพิ่นก็เป็นคนเพิ่นก็เป็นเทพ ที่นั่น เฮาก็จุดธูปเสร็จแล้วก็พ่อเอ้ย ลูกสิทำมาค้าขายเด้อ ทุกเช้า และทุกแลงขอบคุณเพิ่น ทุกเช้า ทุกเช้านี่ขอเพิ่น ให้ดลใจให้ลูกคุ้งลูกค้าเขามา เขามายามแลงก็ ขอบคุณเพิ่น อีพ่อเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออีพ่อเด้อที่นำลูกคงลูกค้ามาคือเขาเว้าคือคนเฮาเนี่ย คือจังหมู่เฮาเว้ากันนี่แหละ เพิ่นมันเพราะเราก็เป็นคนที่สุดยอดอยู่เด้ออีพ่อ มันมีตัวอย่าง อยู่อั่น หนองประจักษ์มันสิมีหยังก็ นวดแผนโบราณเนาะ
จ้ะนวดแผนโบราณ
อยู่สี่ทางนี้ ของเราสิอันแรกเลยล็อกแรกเลย ผู้ใดมากันยางผ่านผู้ใดมากันยางผ่านจนเขาสิไล่หนีบ่มีเงินค่าเช่า เขาเจ้าเลยมาตอนนั้นอาจารย์อยู่จุมศรี มาก็เลยมาเฮ็ดจังไดอาจารย์ว่าซั่น ที่พ่อเลยนั่งอยู่ข้างๆเลยบอกว่า บอกมันเอาเหรียญกูไป เราไปเหรียญไปก็บอกมันเด้อเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่ เสร็จเรียบร้อยบ่พอ2 อาทิตย์ กลับมาให้ ดีใจหลายมีลูกค้า บางคนยางผ่านคือยังบ่มีร้านแล้วองซี่นะเข้าใจบ่ยางเขาก็ยางผ่านไปร้านใกล้ๆเขาจังซี่นะ มันเป็นจังซั่นอันนี้ก็คือกันถ้าเฮาสิทำมาค้าขายเฮาก็เอาไป และทุกวันพุธผลไม้เก้าอย่าง ผลไม้เก้าอย่างห้ามเอาน้ำแดง ห้ามเอาผลไม้แดงเพราะเพิ่นเป็นเทพเพิ่นมันกุมารทองเด้อ
ห้ามสีแดง
เพิ่น ห้ามเอาสีแดงพวกละมุด มังคุดสีอันนั้นซ้ำๆก็บ่เอาองุ่นซ้ำๆก็บ่เอาสีเขียว แตงโมได้เพราะแตงโมข้างนอกมันสีเขียวเนาะข้างในมันสีแดง พวกบักแง้วบักหยังลิ้นกอกลิ้นจีก็ว่าได้เด้อลูกเด้อ แล้วก็น้ำแดงก็ห้ามเด็ดขาดสิ่งสำคัญคือน้ำมะพร้าวหอม บักน้ำมะพร้าวหอมของเรา หรือน้ำธรรมดาก็ได้เนอะ ดีไอ้ตรงนี้ บอกเพิ่น เด้อเอาไป บางทีได้สิได้3ตัวตัวเด็ก ห้าน้อย <laughs> เพราะฉะนั้นทุกเหรียญมีบาร์โค้ดเป็นของตัวตัวเอง มันบ่แม่นที่เขาปั๊มธรรมดาเนี่ยบาร์โค้ดลดลังกันมา มันมีอันนี้สามารถไปฟังได้ ลูกชายของอันผู้ใหญ่บ้านบรรณพัง ขี่มอเตอร์ไซค์120อย่างก็เขายิงหอยยังฮึที่ซิ่งซิ่งเห็นไหม บิ๊กไบค์โอ้ยขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับว่าสันโอ้คันสิกลับบ้านนี่ ลูกผู้ใหญ่บ้านเนาะ ก็จ้างว่าลูกผู้ใหญ่บ้านเห็นไหม ขับไปปุ๊บไปฮอดสามแยก สามแยกถ้าออกมาสามล้อพ่วงออกมา เนี่ยจ้อสิจ้อกันเนี่ย แกก็บอกว่าแกสิตายแน่นอนตายแน่ๆแกว่านั่น แกไหนก็เลยหลับตาเลยตายก็ตายจังสินะคือมันหลีกบ่ไหวเลยเด้บิ๊กไบค์
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยอารมณ์ปล่อยความรู้สึกปล่อย
คือจับจังสิหลับตาเลย คือเจ้าคนพักแกออกสิ พักแล้วอ้อมมึงสินะแล้วแล่นที่นี่เข้าไปใต้ทุนบ้านเขาชี้รี่ชี้ขึ้นไปอีกมองนึงเห็นไหม ถนนอีกมองนึงสิเป็นนอนเป๊ะลงสิหลักกิโลสินิดเดียวแค่จุดเดียว ตื่นขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาบ่เป็นหยัง มอไซค์ก็บ่เสีย บัดนี้อัน หยังก็นอน ผ้าละรวย ได้สัมผัสแกผ้าละรวยเนาะปูเนาะปูผ้าละรวย
จ้า โอ้พาแล้วด้วย
ก็เลยสัมผัสแกเป็นหยังคือหลอดมั่งสิว่าซั่น ก็เลยบอกว่าแกมีเหรียญปูชีผ้าขาว แกมาเอาปูชีผ้าขาวมือนั่นก็ขี่รถกลับบ้านไป มันวัยรุ่นคือว่าเนาะอายุ27ปีความไวคะนองของเด็กหน่อย นั่นแหละพอเสร็จแล้วปุ๊บโอ้ผมเป็นหยังผมบ่เป็นหยังเรื่องก็เลยมาอาบน้ำมาอันนั้นรดน้ำมนต์ ก็เลยมาเจิมรถมอเตอร์ไซค์ ตอนนั้นมันออกเนี่ยว่า997งวดของแกน่ะ แล้วลูกบาร์โค้ดของอีพอกับ997 สันดี
เขาฮอดสามตัว
นี่เหรียญมันสิมีบาร์โค้ดเนาะหมายเลข เลขบ่ซ้ำเลขบ่ซ้ำเลขบ่ซ้ำ97กับ98นี่เนาะเลขมันออกตอน
เหรียญปูชีผ้าขาวตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้399 บาท ท่านที่อยากบูชาเหรียญก็เชิญบอกผมได้ ถ้าท่านจะไหว้ปู่ก็บอกผมว่าอยากได้อะไรจ้า ฝันแล้วครับ ไม่ได้เลขฝันว่าลงไปอยู่ในนรกโอ้โหคนเยอะจังเลย โอ้ยทำไมในนรกนี่คนมากขนาดนี้เนาะว่างั้น เดินเขาพาเดินไปชมแป๊บเดียวก็มีต้นงิ้วมีกระทะทองแดงของมันโอ้ย แต่เลขไม่ยักเห็นว่าโอ้ตายละไม่เห็นเลข ไม่เห็นเลขพรุ่งนี้ที่ท่านจะเอาพรุ่งนี้ท่านก็ได้ตัวเลขไป แต่ว่าผมไม่เห็นเลขฝันว่าเห็นเป็นนรกเฉยๆ คนที่พาผมไปนั้นมีเขาด้วยเด้อ นี่เด้อ เจออะไรได้ ไปนะโยมนะ เจ้าพูดกับปู่เด้ออยากได้อะไรคุยกับปู่ได้
ฟังไหมคะ
ไฟที่ลุกก็ไม่เป็นไรปล่อยให้มันไหม้ไปเลย ปากทูบไปลึกๆหน่อยนะระวังไหม้มือไม่ท่าน ก็บอกไม่ได้เพราะไม่ได้เลข จ้า แล้วเอ๊ะทำไมได้ป๋าจอยสู้ๆนะ
จะดับให้ ผมจะดับไฟให้ครับ
ขอให้ป๋าจอยกับป๋าอาร์ตมีความสุขเยอะๆ จ้าจ้าโยม บอกอยากได้อะไร